อ่ะไปช่วยกัน เอื้อยเอื้อยอันน่ะน้องใหญ่กว่าเอื้อย เสื้อผ้าบ่เสื้อผ้าแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็น
เป็นจั่งใดเนาะ
อืมรุ่นเฮาก็รุ่น
ว่าน้องเพิ่น
อิหยังเด้นี่
เสื้อผ้า มาเบิ่งน้องหละเขาบอกมาเบิ่งใช้ได้บ่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านเฮาอีกแล้วโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทางครอบครัวของน้องเตี้ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าฝากของมาให้ทางทีมงานเฮาเนาะหรือว่าได้เอามาให้ทางน้องเตี้ยหรือว่าน้องพัดนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบัวก็บ่ฮู้หรอกว่าทางในเป็นนา อีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกลับไปรับของ ก็เลยมาหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมกันว่า ทางในกล่อง ทางในลังนี่สิมีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันเดี๋ยวจังใดก็ไปทักทายสบายดีกับทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โลแหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีหยั่งเนาะโดย
แม น วันนี้ก็มากันสามคน
สามารถนำกันคือเก่าอ่ะสบายดีจ้า
สบายดีเด้อโดยโดย
เด้อเด้อสาวบัวครับสบายดีน้องกันคือเก่า
โดยโดย มื้อนี้เฮาก็เอาของมาให้ทั้ง น้อง
น้องเตี้ยนี่แหละพี่น้องเลยอ่ะสบายดีน้องล่ะ
น้องเตี้ย
สบายดี
เด้
สบายดี
อบรรยากาศหนาวแล้วน้องเนาะ
แม่นหนาวลม
อยู่ใต้ต้นมะขามพี่น้องเลยเนาะ
อืมแม่นแม่น
เอามะขามมีหมากอยู่บ่น้อง
<laughs> นี่อยู่วะ
ต้นของ
ป้ามามื้อนี้คือจังว่า
ของน้องเองได้นะ
แปลกหูแปลกตา
มี
ก๊อกน้ำก็ได้บ่น้อง
มีห้องน้ำบ่
แม่น
กำลัง
กำลังเฮ็ดห้องน้ำบ่
กำลังสิเฮ็ดห้องน้ำ
เด้อเพิ่นกำลังขุดให้
อืม
ดีใจนำเด้อ
เด้อ
<laughs> ได้สะน้องพัดได้สะ
เด้อเพิ่นกำลังขุดห้องน้ำ
โอ้เพิ่นขุดเองเลยบ่
อืม
เด้อเอาซอยขุดกับเพิ่น
โดยโดยเจ้าได้สะเลยขุดอยู่บ่
น้องกับเอิ้นเพิ่นขุด
โอ้ป้าน้องเพิ่น ซบแตกนะ
อันนั้นน้องบ่นะ
เด้อลมหนาว
อืม
เจ็บบ่เนาะ
น้องสิใหญ่กว่าเอื้อยเด้นี่
ใช่น้องนะ
เด้น้อง
โอ้น้องพัดนะ
น้องพัด
เด้อ
เพิ่นว่าเนาะ
เลย ได้หยังกินน้องหล่ะมื้อนี้
น้องกินขั่วไข่ส้มผัก
กไก่โสภา
อืม
เด้อ
เลยเลยให้อาณาทางก๊อกน้ำให้เจ้านะเนาะ
อันเขาอันเอื้อยแก้ว
เออเลยเลยจากแก้วเนาะ
เด้อ
หยอกแห้งอยู่บ่เนาะ
ออกแฮงอยู่
ทางมื้อใดล่ะ
อืม
ทางมื้อใดก็
ได้ 4-5 มื้อแล้วเป็นอาทิตย์เนี่ย
บ่ได้มาเฮ็ดทางนี้เนาะบ่ได้เฮ็ดหน้าบ้านเนาะ
โอ้
เลย
ไปทางข้างนั่น
เพราะว่าทางนั้นเด้เนาะคือว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นซื้อดินให้เจ้าอีกแม่นบ่
เลย
แม่นบ่ว่าน้องแม่นบ่
อืม
แม่นแต่แค่นี้นะอันนี้แค่นี้
แล้วก็สุดห้องน้ำเพิ่นบ่เนาะ
เลย
โอ้เลยไปซะ
ดีใจนำเนาะ
ทางเอื้อยก็มีของมาให้ไปหาไปเอาไปเนาะ
ย่อได้บ่
ให้ทางเสียเพิ่นเอาได้อยู่มั้ง6 กิโลนะ
ย่อบ่ได้นี่ให้ทั้ง
ไปหาขึ้นไปเทิงเฮือนเลยบ่
น้องพัดเนาะ
เลย
ไปเปิดเบิ่งเนาะว่ามีหยังเด้พี่น้องเลย
เฮาก็ยังบ่ฮู้เลยเนาะก็คือ
ว่าเสื้อผ้าบ่เฮากระเดาไว้ละว่าเสื้อผ้าเขา
แม่น เฮาก็คือไปรับแล้วก็
โดย
เอามาให้ทั้งน้องเพิ่นเลย
ไปให้เพิ่นขึ้นเฮือนเพิ่นก่อน อ่ะมื้อนี้เฮามากับพ่อน้องพัดเนาะอ่ะสบายดีแล้วน้องล่ะ
โดยสบายดี
สบายดีน้องละ
โดย
มามื้อนั้นก็บ่พ้อน้องเพิ่นเนาะ
บ่พ่อแต่น้องเตี้ยมาโดนแล้วเนาะ
โดย
แม่นแม่น
กะของ ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาจากฝั่งไทยน้องหลาย กะบ่ฮู้ว่ามีหยังเอามีดมาแก้เบิ่งดูซะน้องหลาย
ลองเบิ่งเนาะ
เอามีดนะ
แม่น
แต่เก่านี่บ่ได้อยู่เฮือนบ่
แม่น
วันนี้แล้วเลยที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเนาะ
หาก็อยู่เฮือนสองแก๊สแล้ว แม่นทั้งก็แล้ว
เป็นบ่
น้องพัดอายุจักปีกะ
18ละ
เพิ่นได้20เท่าไหร่ก็21
วัน21ที่เรา 22
ปะข้างๆก่อนนั่นล่ะปะข้างๆแม่น
ได้บ่
ข้างๆก่อน
หวานมือแล้ว เอ้าเว้ย
อหย่างเงี้ยปลาแล้วมีแหงเลย
คอยได้
แม่นหยังเด้นี่เนาะ
นี่ทั้งที่ค่ะ
ไปช่วยกัน เอื้อยเอื้อยนะน้องใหญ่ก็เอื้อย มามื้อนี้ก็สีสันยิ้มแย้มน้องเตี้ยกันนะเนาะ
เป็นบ่ เด้อ
แต่ว่าได้หลายสิ่งหลายอย่างได้น้องหลานเนาะ
บ่ว่าจะเป็นห้องน้ำก็ถือว่าสิได้เนาะ
ใช่
น้ำก็ถือว่าบ่ได้ไปตักไกลแล้ววันนี้เนาะน้องหลานเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
ก็ตักก็คือมีแต่น้ำกินนะเนาะ
แม่น
น้ำใช้เฮาก็ตักใกล้ๆนี่แหละ
อย่างเด้เนาะ เสื้อผ้าบ่เสื้อผ้าแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็น
เป็นจั่งใดเนาะ
อืมรุ่นเฮาก็รุ่น
ว่าน้องเพิ่น
อิหยังเด้นี่
เสื้อผ้า มาเบิ่งน้องหลานเขาออกมาเบิ่งใช้ได้บ่
เราก็บ่รู้เนาะว่าเป็นจั่งใด เล็กน้อย
เสื้อผ้า
โอ้
ดูเป็นเสื้อผ้า
ก็หลายโตด้วยนี่
คือเบิ่งดู
แกะเบิ่งแล้วแหละเนาะ
แม่น
อันนี้มีถุงพิเศษนำอีกบ่นี่คือเห็น
คือแยกถุงเนาะ
แยกถุง
อืม
ถุงพิเศษ ข้าวน้ำก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมพึ่งจ้ะ
มีแต่อยู่เฮือน
เด้อ
คันอยากสิไปก็ตัดอ้อยแล้วน้องบัดนี้เนาะรับจ้างอะเนาะ
แม่นยังถาเพิ่นอยู่ยังบ่เห็นเพิ่นมาหาบเอา
อืม
เป็นส่งขาครึ่ง
โด
กันไปนี่ก็คือไปทั้งสองเลยบ่ตัดหน่อย
ไปผู้หนึ่ง
โอ้นุ่งเป็นนุ่งได้อยู่บ่เป็นนุ่งได้อยู่บ่น้อง
คือบ่ล่ะใช่บ่
โอ้คักอยู่ได้เนาะ
อืม ได้อยู่
แม่น พอดีแหละ
<laughs>
<laughs> นุ่งบิดนุ่งหัวใน
เจ้าออกกันแล้วเหรอเตี้ยเจ้า
เออ
ใส่รถล่ะใส่รถใส่
เบิ่ง เด้พอดีเพิ่นก็เห็นในคลิปเด้นะน้องก็ใหญ่อยู่ได้สะ
พอดีแล้ว แม่น
อืม
อากาศหนาวแน่เฮาก็นุ่งแบบ
แม่น มีบ่ละเสื้อแขนยาวมีบ่
แขนยาวแน่เสื้อกะ
เป็นหยังเด้นะพิเศษ
โอ้
ของน้องชายตัวนี้
โอ้ของน้องชายอันนี้ ใหญ่บ่น้องเบิ่งเด้อค่ะ
เสื้อ
บ่นะอันน่ะของน้องชายนะ
กางเกงในบ่
ของน้องชายมันของน้องหญิงเออของน้อง
ก็นั่นแหละ
สาวบัวได้บ่
โอ้ยเจ้าช่างว่าไปเลย
ของน้องชายน้องบัวเป็นผู้หญิง
อืม
เลยนะจักเบิ่ง หลายคือว่าหลายอยู่เนาะ
อืม
ว่าเพิ่นยัดละเอียดเด้
แม่น
หั่นแหละน้องหลาเจ้าก็ได้ใส่ ถือว่าเสื้อผ้าดีๆอยู่เนาะน้องเนาะ
แม่น
เสื้อใหม่ได้ปะเนี่ย
เนี่ยเสียไหม
ใหม่
โอ้
คือว่าใส่ได้
ยังใหม่
บางทีมันเสียไหม
โอ้เสื้อใหม่ก็ย่านอยู่ก็น้องพัดใช้ได้เห็นบ่
มันจะมีงามเลย
งามอีกได้พี่น้อง เลย
พอดีแล้ว
น้องเตี้ยเนี่ยใส่เสื้อสีแดงมื้อนี้ <laughs> คือสิบ่มีแขนยาวเนาะรุ่นนี้เนาะ
มีนี่ตัวนี้
มีหรอบ่
นี่บ่
เด้ใช้ได้ทุกตัวเลยเนาะ
โดย
เพิ่นจะคัดใส่มาให้เด้
แม่นๆคัดมาให้
ก็ต้องพอดีกับน้องเพิ่น
มันเป็นเรื่อง
โอ้ถือว่าลายตัวจะได้นี่เนาะ
อ๋อ หลายโต
ว่างามบ่ฮะ ส่งให้น้อง มีเขามีบ่ละของน้องชายน่ะเนาะ
กันยาวบ่น้องอะ
แขนยาว
แม่น
อืม
พอดีแล้วนุ่งไปตัดอ้อย้
โอ แม่นโอ้ยน้อง
เห็นบ่
ใหญ่บ่เนาะได้อยู่น้องพัดได้อยู่
พอดีจะสัตว์ใส่
โดยใส่ได้อยู่
แม่นแม่น
เขาผสม
ได้แหละสวม
มันจังตัดอ้อย
โดย
แม่น
สบาย
โดย
ผูกแขนให้
โอ้ของน้องน้อยไปจัก แม่นบ่
แม่นเอาของน้อง
อ้าวลูกหล่ะ
โอ้ย ของเฮาคือแลนได้น่ะสบายดีเนี่ย
สบายดีไหมลูก โอ้ยมันยังได้มื้อนี้เนาะ
ไปไสน่ะ
มาแต่ดินบ่
บ่แม่นใหญ่อยู่
ตัวใหญ่
โอ้มีสินใหม่ดีเด้
ปืนดูจริง
น้องเตี้ยใช้ได้แล้วนะ เนาะ
เสือบ่นี่
แม่นเสือ
เสือไหม
อ๋อ
งามเลย ลองลงก็ได้ลองพัด ลองใส่เบิ่งด้วยค่ะจบเลยนะงามอยู่ด้วยค่ะ
คืออยู่บ่
คืออยู่ว่าเบิ่งเด้อเห็นเด้อพี่น้องคืออยู่ว่าน้องพัดใส่
โอเคอยู่บ่
โอ้ไปเมื่อกี้นี่คุณน้องหน้ามันบอก
โดย
นี่กลับลงไปเอ้าพระเจ้ามาแต่ไซบัด
เอาปิงเดียววะ
แม่นมันสตะนี่เด้ยี่ห้อเพิ่นเด้เขาต้องมีเสื้อเนาะ
แม่นย่านเดียว
งามอยู่ได้ล่ะ
งามอยู่บ่ มีธงพร้อม
งามหนาหนามีกงอีกเนาะ
โอ้ย
งามงามพี่น้องเลยเนาะ
นี่ก็แม่นเนาะเตี่ย
เปิดหน้าน้องเตี้ยบังดู โอ้ อันนี้ผู้ชายเนาะ
แม่น
โดย
พอเจ้าน่าจะใช้ได้เนาะ
พอเจ้าเด้
แม่น
แม่นแม่น
ขอบบอกขอบใจเพิ่นนะ
เอามาไว้นั่นละ
เก็บใส่ลังไว้บ่
ให้ทางน้องเพิ่นขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะ
น้องเตี่ย น้องขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นฝากเครื่องให้เด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อ เตี่ยว่าเนี่ย
ขอบคุณหลายเด้อที่เอาเกลือมาให้น้องอยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อสมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ อยู่ร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานตลอดปีตลอดไปเด้อ
สาธุเนาะ
สาธุเนาะเพิ่นอยู่ดีมีแฮงทางเจ้ากะ
โดย
ได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะก็เจ้าก็ถือว่าเป็นบุญของเจ้าเนาะน้องเนาะ
แม่น
โดย
ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นเนาะทางเอื้อยมามื้อนี้ก็ดีใจนำเด้อ
โดย
เออ
<laughs> เลี้ยงน้องจนว่านั่นเนาะแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
โดย
คือชุมเจ้าสองคนได้น้องเนาะเจ็บหนักเนาะ
แม่น
ก็คือผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่เนาะ
จ้ะแต่ผู้ชายได้สะ
โดย
อยู่นำน้อง
อยู่บ่
เพิ่นไปจักไปไส
โอ
เพิ่นน่าจะเอาคืนแล้วเจ้าเพิ่นไปทางไหน
้ อีกผู้ชายสองบ่น้องบ่
อืม
แม่น
เออ
เพิ่นไปเอาพื้นมาคนดัง
แม่นเพิ่นฮักก็มาเมื่อกี้จักไปไสแล้ว
โอ้อยู่ครบมันบ่มื้อนี้
โดย
พอมาอยู่บ่น้อง
มา
โอ
เพิ่นมา
้
เฮ็ดห้องน้ำเด้
โอ
โดย้ ดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ ได้ห้องน้ำเมื่อก่อนน้องเพิ่นวัดแล่นไปผัว
ก็คือห้องน้ำนี่ก็
แม่น แล่นออกป่า
ให้เล่นออกป่าพุ่นเนาะ
จ้างเพิ่นบ่
แม่น
อืม
ดีใจน้ำน้องเพิ่นหรือว่าเจ้าสิลงขุดห้องน้ำโตบ่เนาะ
โดย
ต้องเบิ่งน้องเพิ่นขุดห้องน้ำเนาะ
แม่น
เป็นกำลังใจให้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ไปน้องหลาเก็บเครื่องเขาไว้ล่ะ
โดยฝากไว้
ไม่ได้จังงันนั่นเนาะ
แม่นได้จังมาเลือกว่า
เลือก
ได้ใส่ได้แน่คือสิได้เบิดหรอกน้องเตี้ยน้องนี่แหละ
แม่นแม่น
เออ
พอดีแหละช่วงหนาวหนาว
หนาวหนาว
มีเสื้อแขนยาวใส่
คือเจ้ามีลายอยู่บ่ชนะเสือผ่านบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี
เออนั่นแหละเนาะพอดีแล้วนี่ ซื้อไม้กังไม้แขวนผ้ามาห่อยไว้
โดย
พับไว้ก็ได้ถ้าเรายังบ่มีเงินซื้อกันเนาะ
แม่น
ตู้ได้ตู้น้องเพิ่นก็มีอยู่
โดย พับไว้ลูก สีชมพูน่ะงามเลย
นี่บ่
แม่น น้องพัดนี่เห็นตัวจริงแล้วใหญ่พี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่ในกล้องน่ะคือน้อย
เบิ่งในอันกล้องคือว่าน้อยเนาะแต่คุณแม่มาถ่าย
แม่น
หลายๆ
วันน้องเตี้ยว่าเขากล้องมันใหญ่ ตัวจริงมันน้อย
โดย เป็นตื้อกล่องใส่ได้บ่
น้องเตี้ยสิจำเก่าอยู่เนาะบ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ยให้น้องเพิ่นหัว ใช่ว่าเขาน้ำไว้ใช้สนะ
เอาไว้อยู่เฮือนหญ้า
โอ้อยู่นี่บ่
เพราะเฮือนน้องเอาไว้บ่ได้ดอกย้านมันหัก
กล้าเนาะ เอาอย่ามันหักบ่
มันเซแล้วแม่
โอ
แม่น
เฮ็
เพราะว่า
้
ดลังน้อยๆหนึ่งจะมันหัก
ทั้งสาวเฮือน
โดย
ของน้องเพิ่นก็เชเนาะ
แม
แม่น่บ่
น
คันเอาขึ้นมาเช้านี่หักเลยเนาะ
แม่น เพราะว่าคันยามฝนยามลมมามันค่อยเด้
เฮ็ดดอกอะไร
โอ
อืม
น้อง้บ่กล้าเอาขึ้นมา
แม่นเป็นตาย้านได้เห็นเนาะ
โดย
แม่น
เฮ็ดลังน้อยเลย
น้อยเน่นใครอยู่ดอกเนาะเนาะ
แม่น
น้อยมันบ่เน่นว่ะ
แม่น เช
น้อยเน่นคือน้องเตี้ยเนี่ยเว้ยใครอยู่ได้เพิ่นหันแตดๆได้อเพิ่นเมื่อใดไปหาพื้นในลายบ่เนาะ
เลย
เมื่อเอื้อยมานั่นจะจื้ออยู่บ่
ได้หลาย
เจ้าว่าเจ้าหยุดไปหาพื้นเด้
เลย
เรื่องของจีช่วยสามคน
เออแม่นๆ โอ้ถือว่าอันของน้องชายนี่หลายเติบอยู่เนาะจริงใน
โดย
ไปเก็บไว้ลูก
ไม่ใช่เนาะ เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยววันเพิ่นมาเนาะสบายดีเด้อ
สบายด
สบายดีเด้อเบิดสามท่านนี่
ี มาเจอ
เจ้าของห้องน้ำ
เนาะ
อ
โอ้ยืเจ้าของ
ม
เออ
น้ำโอ้ยเจ้าของน้ำ
โอ้ พี่เจ้าของห้องน้ำโอ้ยพี่น้อง
โดย
คือทางเจ้าบ่เฮ็ดห้องน้ำให้น้องนะ โอ
อื้ ม
ว่าเราเจ้าของห้องน้ำบ่แม่นแน่เนาะน้องพัดว่า
เป็นอันนั้น ข้อยก็ตกใจเนาะเจ้าของน้ำว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบาไปเรื่อยๆแล้วเจ้าเลย <laughs>
ใช้พากันมาแต่โดนแล้วบ่
มาโดนแล้ว
เอ
ได้จักพักหนึ่ง
พักหนึ่งแล้วเนาะ
อเนาะแม่น
แม่น
โดย
คิดว่าซองเลยนะ
สิเอา
พักเดียวบ่
พักเดียว
จักเม็ดนะ
ฮะ
เอาลงก็จักเม็ด
เออเห็นเพิ่นว่าสิขุดลงประมาณอันเมตร30 ใส่
อื
ข้างละ 3ท่อ
ม
โอ
โอ้ก็โอ้เคเนาะค่ะว่าข้างละสามท่อนี่
เอาเฮ็ดสามเลยบ่
แม่น ข้างละ3ท่อ
ปกติบ้านเฮาจะสี่เนาะ
4บ้านเฮา4เนาะแต่อันนี้เฮาใส่แต่ข้างละ3
บ้านเฮาใส่สี่
ให้จะเลินของน้องเพิ่นคุ้งฮอดใช่นะ
ฮอดแต่นี่บ่หรือว่าฮอดพุ่นบ่เนาะเดินเจ้าน่ะ
แม่นนี่ฮอดบ่ลักนี่แหละแม่ใหญ่แต่แรกว่าสิขุดฝั่งนี้เพิ่นย้านว่าขุดบ่ได้เด้ยันค่าหักไม้แม่ใหญ่ก็เลยว่าให้ยับออกพี่เลย
โอ้เพราะว่าเป็นดินไม่ใหญ่อยู่บ่โอ้บ่ยากดอกค่ะเนาะ
แม่ใหญ่ โดย
ถ้ามีเงินต่อไปก็ซื้ออีกก็ได้ ปลูกผักหญ้าคา
อืม
แต่เพิ่นก็ตั้งให้เนาะ
หุ่นเพิ่นก็มี ลูกหลาน
โดย
เพราะว่าเฮาบ่มีเด้จ้ะเนาะ
ซอยลูกซอยหลาน
ตามใส่ลูกใส่หลาน
แม่นๆ
อันนี้ก็เป็นทางสร้างของพ่อจานไว้ล่ะ
โดย
คันว่าสร้างในหมู่บ้านนี่ก็
พ่อเพิ่นบ่
เฮ็ดได้อยู่ค่ะแต่ว่ามันแพงค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต่างซอยลูกซอยเต้าเนาะ
นี่ก็ แม่น
ซอยลูกซอยเต้า
แม่น
แต่หาพ่อลาจักอยู่ไสบ่ล่ะ
เพิ่งขับรถออกไป
โอ้เมื่อกี้ไปจ้างงบๆอยู่นี่แม่นบ่
แม่นแม่น
งบ
งบๆ อะไรเฮ็ดงบๆอยู่นะจักเราเฮ็ดหยังนี่
สามบ่
นะ
สร้างเพิ่นสามคนบ่
สามคนแล้วเจ้เพิ่มเป็นจีทั้งเจ้าบ่ซาบัว
อืม โอ้ยเว้ากะเว้าไปเรื่อยๆ
อยู่นี่เบิดมือเลยเจ้าสิจ้างเราเท่าไหร่น่ะสามมุกดาวัน
แม่น
สาวบัวน่ะ
ลบโอนสามก้อนเนาะสมมุติ
<laughs> จะลบบ่
สาวบัวน้ำแข็งบ่
เออ
ยังแข็งบ่
ไปอาเป๊ปซี่เด้อ
ไว้อมบ่
ได้
ช่วงหน้าหนาว
จัดการแม่สบัว
ว้ายว่าไปเลย
จัดการแม่นี่มันมีของคนเลย
เลยพุ่นน่ะทางเพิ่นคุดนะเบิ่งเพิ่นคุดกันเด้อแข็งบ่นี่เนาะ
อืม
ว่าสิเป็นจังไดว่าคาดว่ามัน
มีแต่หมักมี สบายดีเด้อสายแข็งบ่หรืออ่อนนี่ ทางโตอ่อนอยู่เนาะ
แบบนี้ต้องลองแน่เนาะสาบุญตาลงไป
ให้ข่อยลองบ่
แม่น
บ่ต้องลองหั่นน่ะเพิ่นคุดก็ยังอ่อนหั่นน่ะ
เนาะเขาว่าเด็กเพิ่นเฮ็ดค่ะเด็กไวฮาวาย
น้องพัดได้ลงนะบ่น้องพัดนี่
ลงแล้ว
ลงแล้ว
โดย
สาบัวลองดูสาบัวจ้ะนะจะแข็งแรง
โอ้ยเต็มเลยเด้นี่
โอ้เอาสับคอลงเฮ็ดได้ได
<laughs>
อันมันเป็นดินเขาเอิ้นดินหยัง
อืม
ดินดาน
ดินดานบ่
ก็
ลงไปอีกกับสิเป็นดินธรรมดาอีกได้นี่เนาะ
ช่วงนี้ก็ยัง
เห็นบ่อีกชั้นนี่เนาะ
ถือว่ายังอ่อนอยู่ช่วงนี้เนาะ
เขาก็บ่ฮู้เด้อ
ไปยับออกเลย
ญาติเพิ่นเนาะ
แม่นย่านเลย
ทางเราก็ได้โอ้ลมนำน้องเพิ่นกะพอสมควรแล้วเนาะน้องเนาะ
โดนพอสมควรแล้วเนาะ
โดย
ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
โดยดีใจนำน้องเพิ่นผมเห็นสาวมุกดาวันมาซอยทางเราก็ดีใจเนาะ
แม่นก็คือว่าน้ำก็ได้ของน้ำก็ได้เนาะ
แม่น
ต่อ
โดย
ก็คือสิบ่โดนหรอกเนาะเพราะว่าขุดแล้วนี่ก็
ไปนี้ ดิน
ตั้งเลย
ก็เป็นของน้องเอง ต่อไปคือสิเฮือนเนาะน้องหนาเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮือนของน้องนี่ก็เซแล้วเนาะ
ซื้อแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าเอาเข่าขึ้นไปก็ยัน
พักยังพัก
เฮือนหัก
อีกอย่างเสาเพิ่นก็เป็นเสาตั้งเด้เนาะบ่แม่นว่าเสาอันนั้น
แม่นแม่น โอเคน้องหล่ะเด้อทางเอื้อยก็สิขอตัวมาเด้อ
โดย
สบายด
สบา
ี
สบายด
ยดีน้องหละโดย
ี
เนาะ